โอเค
ผมก็เป็นคนต่างจังหวัด
โอเค
ซึ่งจะผมเที่ยงบวกเติ้ลนี่ผมก็เที่ยงไม่หนาไหมนะผมบอกตรงๆ
ถูก อ่า
ที่จะหนาแบบไหนก็ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมก็เป็นคนต่างจังหวัด
อ่า
ถ้าเติ้ลบอกกล่าวว่าตักเตือนในกฎหมายทางจราจรนั้น
อืม
มันก็โอเคตรง happy ยิ้มกันได้
อืม
เพื่อนๆครับนะขาเข้ากระทุ่มแบนนะครับตอนนี้ฝั่งนี้นะครับคือมันติดเวลาแล้วมันก็วิ่งไม่ได้นะครับส่วนผมก็มาครั้งแรกนะครับนะรถต่างจังหวัด คือไอ้ป้ายนี่ตั้งนานยังอ่ะ
นานแล้วเป็นหลายปีแล้ว
พี่ถ่ายผมเหรอถ่ายผมผมถ่ายพี่
โอ้ โอเคตามนั้น
นะ แล้ว
ถ่ายได้ครับไม่เป็นไร
ผมไม่เป็นไร happy อยู่แล้วแล้วพี่จะถ่ายผมทำไมเนี่ย
ถ่ายได้
อ๋อก็เราถ่ายผมก็ถ่ายไว้ผมว่าข้อมูล
ผมแล้วพี่ผิดอะไรอ่ะพี่ถ่ายอ่ะ
ไป
ได้โอเค ข้อห้าเลย
ขับรถฝ่าฝืนป้ายจราจรห้ามเข้าครับ
โอเคจัดไปนะสดชื่นครับผมอะได้หมดนะพี่นะ
ครับ ได้ครับเอาใบขี่มาครับ
โอเคนะ พี่แน่ใจนะเกียร์โนไป
แน่ใจผมมั่นใจมากๆ
โอเคว่าไป นะครับนะ นะครับ
ผมจะคืนให้นะ
ครับผมได้เลยครับ แล้วเนี่ยพี่ที่พี่ถ่ายผมเนี่ยพี่ถ่ายรถเนี่ยพี่ถ่ายคนเนี่ยไว้เพื่ออะไรอ่ะผมขอถามหน่อยดิในฐานะประชาชนเนี่ย
แล้วถ่ายเพื่ออะไร ก็ถ่ายเพื่อหลักฐานเพื่อคุณไปลง
ไม่ผม ได้ออกสื่อได้บอกประชาชนว่าเอ้ย รถบรรทุกฝั่งขาเข้ากระทุ่มแบนติดเวลานะเพื่อนๆได้ทราบได้รับรู้จริงไหมพี่การออกสื่อเห็นไหม
ถ่ายไว้เผื่อไปลงอะไรเสียหายผมก็ได้อ่ะผมอะไรเสียหาย
เพื่ออะไร อะไรเสียหายตรงไหนเสียหาย
ผมมาลงอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปลงอะไรคือ
อ๋อไปลงเหรอเอาไปลงเสียหายการออกสื่อนะการออกไลฟ์สดเนี่ย
โอเคไม่ต้องมาคุยไม่ต้องคุยกับผมผมไม่อยากคุยด้วย
มัน โอเครู้เรื่องไม่คุยจัดมาเลยอ่ะเขียนตัวชัดๆนะ
ครับชัดเจนอยู่แล้วนี่
ชัดเจนเลยเขียนในตัวชัดเจน
ฝ่าฝืนป้ายจราจรห้ามเข้า
เข้าใจอะไรไปที่สภ.กระทุ่มแบนได้เลย
นี่โอเคนะ
ได้ครับได้ผมถ้าเขียนตัวไม่อ่านไม่ออกก็ไม่รู้เรื่อง
ชัดเจนนะครับ ลายมือได้แล้วนี่
ดีดีอย่างนั้นดีดี
อ่านตรงไหนไม่ออกบอกมาเลย
ดีครับดีดีดีแล้วติดเวลาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตี 5ถึง 1 ทุ่มครับ
ตี 5ถึง 1 ทุ่มและตอนนี้ที่ผมวิ่งเนี่ยติดไหม
ไปดู อ้าวมันตี 5ถึง 1 ทุ่มไหมล่ะ
ตอนนี้กี่โมง
ไหนวะ
กี่โมงอ่ะ
ตี 5
พี่วิ่งได้หลัง 2 ทุ่มถึงตี 4นู่น ตี 4:59 นาที
2 ทุ่ม วิ่งได้ตี 4นู่น
วิ่งได้ 1 ทุ่ม
แล้วรถเข้ามาเนี่ยเข้ามา
ทั้งสองฝั่งเลยครับฝั่งโน้นก็จะมีป้ายอยู่เหมือนกัน
เอาฝั่งนู้นไม่ไปแล้วที่รถพ่วงออกไปวิ่งไปเป็นชุดเนี่ยเขาไปไหนกันนะ
เขามาจากถนนรัฐนี่ไง
อ๋อมาทางลัด
ใช่ถนน
ผมไม่รู้ผมถามมาใช่ไหม
มันก็ตอบให้อยู่นี่ไงครับ
นะผมไม่รู้นะ
ก็นี่ตอบอยู่เนี่ยตอบอยู่
นะโอเคอ๋อก็ออกตรงไฟแดงนี่เหรอ
ใช่ครับไฟแดงเลี้ยวขวา
อ๋อ ครับนะอ๋อนี่กล่าวว่าตักเตือนไม่ได้โอเครับทราบรับทราบรับทราบ
ถนนคู่ขนาน ครับครับ
สน.กระทุ่มแบนนะครับนะ
ครับสภ.
โอเคเราไม่ว่ากันนะพี่เราไม่เถียงแต่เรา
ครับสภ ไม่ว่าไม่เถียงครับ
ประดับความรู้นะเพราะผมคนต่างจังหวัดใช่ไหมพี่ถ้าพี่ไปที่ไหนอ่ะพี่รู้ไหมพี่ก็ไม่ทราบถูกไหมนะครับโอเค
ครับผม การขับรถก็ต้องสังเกตป้ายจราจรดีๆนะ
ได้ครับบางทีตาถั่วตาเลผมนะโอเคครับ
แล้วไปสั่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วแต่
ไปสั่งเนี่ยมันเป็นสุดยอดอยู่แล้ว
ครับผม
โอเคนะครับนะ เอ๊ะทำไมแล้วอ๋อสองคนเลยครับนะโอเคโอเคโอเคสุดยอดสุดยอดสน.ได้มาอีกแล้วนะครับไม่ว่ากันนะครับสุดยอดนะครับนะนี่ ได้มาแล้วครับการเกียรติการนิบัตินะครับไม่รู้ว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ก็เราก็ไปดูกันนะครับนะว่า เจ้าหน้าที่ที่เขาออกใบสั่งมาให้เรานะครับนะว่าใบสั่งเนี่ยจะใช้ได้ตามกฎหมายหรือใช้ไม่ได้นะครับเราก็ไม่ทราบนะครับนะ แต่เขาก็ถ่ายผมไปแล้วนะโอเคครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ จวดจวด